ศาลอาญาสั่งถอนประกันเจ๋งดอกจิกระบุเข้าข่ายยั่วยุปลุกปั่นฐานิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอุ้มยังไม่หลุดผู้ช่วยเลขาจนกว่าศาลมีคำสั่งถึงที่สุด น้ำท่วมเมืองภูเก็ตคลี่คลายหลังฝนกระหน่ำตัวเมืองจมน้ำสูง 70 เซนติเมตรกระทบเที่ยวบินดีเลย์ปิดเรียน 1 วัน 8 โรงเรียน คนร้ายกว่า 10 คนสวมไอ้โม่งบุกเผาศูนย์ฮอนด้าปัตตานีรถเก๋งป้ายแดงวอด 15 คันจักรยานยนต์ 2 เสียหายมูลค่า 20 ล้านบาท วาฬหัวทุยหนัก 6,000 กิโลตายลอยเกยตื้นที่หาดป่าสักตะกั่วป่าพังงาเจ้าหน้าที่เร่งหาสาเหตุคาดตายมาแล้ว 4 วัน เคี่ยวข่าวให้ข้น คนข่าวให้เข้มกับ ข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นวันนี้ข่าวข้นเข้มข้นจริงๆข้นคลักเลยนะฮะแทบจะแบบโอ้โหคือน้ำเคี่ยวจนแบบน้ำจะไม่มีอยู่แล้ว
คนคลักเลย
เหลือแต่เนื้อเลยเหรอ
เหลือแต่เนื้อเลยก็คุณธีระดูสิโอ้โหนะข่าวเรื่องของศาลเรื่องของเจ๋งดอกจิกใช่
ครับ
อืม
ไหมข่าวเรื่องอะไรคุณชาดา
คุณชาดา
ลูกคุณชาดา
อืม
ข่าวเรื่องทางภาคใต้ใช่ไหม
อืม
โชว์รูมรถฮอนด้า
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหข่าวเรื่องอะไรกัน
น้ำท่วมภูเก็ต
น้ำท่วมภูเก็ต
โอ้
ข่าวเรื่องเครื่องเบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆนานา
อืม
มีข่าวของคุณยายท่านหนึ่งไม่ได้ตัดผมมาไว้ผมมา20 ปีเงี้ย
โอ้
อันนี้ก็ข้นเหมือนกัน
คนนะเดี๋ยวจะได้ดูกัน
อืม
เดี๋ยวจะได้ดูกันว่าไม่ตัดผมมา20 ปีเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ
นะฮะแล้ววันนี้จะเอาล่ะจะติดแท็กเรื่องอะไรล่ะ
อืม
โอ้หลายเรื่อง
โอ้โหนะฮะ คือก็น่าสนใจเพราะลูกคุณชาดาก็น่าสนใจวันนี้มีรายละเอียดทางคดีว่า
เอา
มีการยิงต่อสู้กัน
อื
อืม
ใช่ไหม
ม
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็เอาเป็นว่าติดแท็กเรื่องภาคใต้แล้วกัน
เรื่องภาคใต้
เออ
รวมๆใช่ไหม
ภาคใต้ทั้งเรื่องคนร้ายที่ไปเผาโชว์รูมฮอนด้าที่ปัตตานีแล้วก็ที่เหตุการณ์น้ำท่วมที่ภูเก็ต
โอ้โหเหตุการณ์น้ำท่วมที่ภูเก็ตก็น่ากลัวมากเห็นรถจมแบบ
ครับ
คือโทษนะคือเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยเป็นฝีมือของมนุษย์ที่เผารถไป15
อืม
คันใช่ไหมฮะเสียหายเหตุการณ์หนึ่งเป็นภัยธรรมชาตินะฮะแต่รถโอ้โหเสียหายเยอะผมเห็นภาพรถที่อยู่ในชั้นจอดรถของห้างสรรพสินค้าจมน้ำเยอะเลย
ใช่ ใช่ฮะ
อันนั้นก็เสียหายเหมือนกัน
อืม อืม
ก็เชิญนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็ ช่วยกันคุยข่าว
ครับ
นะครับรายงานข้อมูลมานะครับทาง SMS ทาง Twitter
ใช่ครับ
ก็ส่งมานะฮะเรื่องภาคใต้
ครับ
นะฮะเรื่องภาคใต้
แล้วเราก็จะมี เสื้อโปโลข่าวข้นคนเนชั่นนะฮะแจกเหมือนเดิมวันละ5ตัว5รางวัลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผู้โชคดีเมื่อวานนี้ที่ได้รับเสื้อเนี่ยนะครับหลายชื่ออยู่ในมือแล้วนะครับคุณอันธิการอดวิมุตจากกรุงเทพนะครับ คุณนวรัตน์แจ่มจันทร์จากราชบุรีคุณสุรชาติกุดทิ้งจากอุดรธานีคุณคมสันบุญมากจากขอนแก่นคุณอัญชลีนิตผลจากจังหวัดพังงานะครับ
โอ้โห
ก็ได้เสื้อแห่งอนาคตไปสวมใส่
ใช่
อืม
นะฮะ
ไม่ซ้ำเลยนะฮะไม่ซ้ำจังหวัดเลย
ไม่ซ้ำจังหวัดเลยแจ๋วมากเลยนะฮะกรุงเทพราชบุรีอุดรธานีขอนแก่น
ใช่ครับ
และภาคใต้พังงานะครับ
ครับ
อ่ะมาเริ่มที่ศาลกันแล้วกัน
ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็ มีความคึกคักกันนะฮะรอดูข่าวกันทั้งกลุ่มของคนเสื้อแดงทั้งกลุ่มของคนที่ไม่ใช่เสื้อแดง
ใช่ครับ
ต่างก็รอฟังผลว่าศาลจะถอนประกันหรือไม่ถอนประกัน19นปชนะครับจำเลยที่เป็นไฮไลท์ก็คงจะเป็นจำเลยที่2จตุพรพรหมพันธ์และจำเลยที่7เจ๋งดอกจิกนะครับ2คนนี้เป็นไฮไลท์นะครับ2ใน19คนนะครับซึ่ง ทางด้านของ บ่าย3 โมงนะครับก็ทยอยเดินทางไปแกนนำที่ไม่ได้มาก็มีนายก่อแก้วนายวิภูแถลงนายการุณหงสกุลที่ไม่ได้มาผู้นี้เป็นสส
ใช่ฮะ
มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับศาลก็จะไปว่ากันอีกครั้งหนึ่งตอนเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็บ่าย3 โมงครึ่งโดยประมาณศาลก็เริ่มอ่านคำสั่ง นะครับอ่านคำสั่ง ซึ่งก็เรื่องนี้ก็มีสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญและคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์นะครับยื่นคำร้องและศาลก็ได้อ่านให้ฟังว่ามีอำนาจในการยื่นคำร้องนะครับเสร็จแล้วก็คุณจตุพรพรหมพันธ์นะฮะจำเลยที่2นะครับ
อืม
ก็ศาลได้พิเคราะห์คำร้องและหนังสือการขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนายจตุพรประกอบคำแถลงของท่านชวนะไตรมาสเลขาธิการศาลนะครับ ซึ่งจำเลยที่2ได้ขึ้นกล่าวปราศัยที่หน้าสภา คำกล่าวปราศัยของจำเลยที่2มีลักษณะเสียดสีประชดประชันไม่พอใจ
ครับ
และตำหนิการทำงานของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและยังปราศัยด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพหยาบคายซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำแต่นะฮะไม่มีคำพูดใดของคุณจตุพร ที่ดูหมิ่นเหยียดหยามกระทบต่อเกียรติยศและชื่อเสียงของบุคคลอื่นโดยตรงและไม่มีคำพูดใดที่ก่อให้เกิดการคุกคามและการกดดันต่อการทำหน้าที่ของตุลาการศาล การกระทำของจำเลยที่2จึงยังพอถือได้ว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์และติชมการทำงานของตุลาการศาลแม้ถ้อยคำจะรุนแรงไปบ้างแต่ก็ยังถือไม่ได้ว่าจำเลยที่2กระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดอันตรายกระทบต่อความสงบเรียบร้อยให้ยกคำร้อง
อืม
คุณจตุพรก็หายใจทั่วท้องละ
ครับ
หลุดมาหนึ่งรอดแล้วฮะเพราะถ้าเกิดไม่รอดนี่เสร็จนะ
รอด รอดแล้ว
เออ
อืม
เพราะว่าคุณจตุพรไม่ได้เป็นสสแล้ว
ใช่ครับ
อืมอืม
ทีนี้มาถึงยศวริศ ชูกล่อม จำเลยที่7นะฮะศาลก็ได้อ่านให้ฟังนะครับ7มิถุนายน ยศวริศขึ้นกล่าวปราศัยที่หน้าสภามีแนวร่วมนปชฟังอยู่เยอะวิพากษ์วิจารณ์ติชมการทำหน้าที่ของตุลาการศาลเห็นว่าในประเด็นที่จำเลยที่ 7 ไม่ได้ปฏิเสธว่าบุคคลที่อยู่ในแผ่น VCD ตามหลักฐานนั้นไม่ใช่ตัวเองก็คือยอมรับ
อืม ยอมรับ
ทั้งเสียงทั้งภาพนะฮะแล้วก็จำเลยที่ 7 เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าสนุกสนานชวนให้ผู้ฟังรู้สึกตลกขบขันอันเป็นลักษณะนิสัยของจำเลยที่ 7 เมื่อพิจารณาถ้อยคำการปราศัยจำเลยที่ 7 ในวันนั้นนะครับน้ำเสียงการแสดงสีหน้าท่าทางส่อให้เห็นถึงเจตนาที่จะยุยงปลุกปั่นให้ผู้ฟังรู้สึกดูหมิ่นเกลียดชังตุลาการศาลซึ่งก่อนที่จำเลยที่ 7 จะนำข้อมูลส่วนตัวของตุลาการศาลและครอบครัวมาเปิดเผยในเวลาต่อเนื่องใกล้ชิดกันจำเลยที่ 7 ยังกล่าวถ้อยคำตอนหนึ่งทำนองว่าให้แวะเวียนไปเยี่ยมพี่น้อง เอาดอกไม้ไปเยี่ยมโทรศัพท์ไปคุยและให้ไปจัดการ
อืม โอ้
อันเป็นการพูดที่อาจทำให้ผู้ฟังที่กำลังอยู่ในอารมณ์เกลียดชังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจได้ว่าจำเลยที่ 7 เจ๋งดอกจิกประสงค์จะให้มีการก่อความวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือกระทำการอันตรายต่อตุลาการศาลและครอบครัวและถือได้ว่าเป็นการคุกคามกดดันแก่บุคคลที่ถูกกล่าวอ้างอีกทั้งเป็นการกดดันการทำหน้าที่ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย
อืม
นะครับ การกระทำของจำเลยที่ 7 ที่นำข้อมูลส่วนตัวของตุลาการศาลมาเปิดเผย ยิ่งแสดงออกถึงเจตนาร้ายของจำเลยที่ต้องการให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นในบ้านเมืองเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและเป็นการไม่นำพาต่อเงื่อนไขที่ศาลมีคำสั่งไว้แม้ภายหลังจำเลยที่
ครับ
7 จะกล่าวขอโทษตุลาการศาลก็ไม่อาจทำให้การกระทำที่ได้ทำลงไปแล้วกลับคืนมาได้ และการที่จำเลยที่ 7 ไปกล่าวขอโทษนั้นศาลท่านบอกว่า ถือว่าจำเลยที่ 7 กระทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวที่ศาลกำหนดไว้ ไม่ให้กระทำการอันก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองนะครับแล้วเมื่อ พิจารณาประกอบถ้อยคำจำเลยที่ 7 ที่อ้างว่าเมื่อระลึกได้ในภายหลังว่ากระทำไม่เหมาะสมก็กล่าวขอโทษก็แสดงว่าจำเลยที่ 7 จะพูดอะไรเนี่ย ไม่ได้รู้สึกยับยั้งชั่งใจในการใคร่ครวญ
ครับ
อืม
ว่าสิ่งใดควรทำควรพูดหรือไม่ควรทำไม่ควรพูดก่อนที่จะทำ
อืม
นะฮะคือพอพูดไปแล้วมากล่าวขอโทษแสดงที่คุณพูดไปเนี่ยคุณ ไม่ได้ยับใช้สติยับยั้งอะไรเลย
ไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยนะฮะคำปราศัยก็ถือได้ว่าเป็นการกล่าวถ้อยคำไปยังสาธารณชนที่เป็นการละเมิดหรือกระทบสิทธิของบุคคลในครอบครัวเกียรติยศชื่อเสียงหรือความเป็นอยู่ส่วนตัวของบุคคลโดยตรงและยังถือว่าจำเลยที่
อืม
7 ยั่วยุปลุกปั่นปลุกระดมเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายแผ่นดิน การกระทำของเจ๋งดอกจิกถือได้ว่าเป็นการผิดเงื่อนไข ก็ให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
ส่งตัวเข้าเรือนจำ
ทันที
ครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าจำเลยคนอื่นถึงแม้ว่าศาลจะยกคำร้องไปก็ตามนะครับศาลกำหนดเงื่อนไขในการปล่อยตัวใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจำเลยคนอื่นเนี่ย มีการกำหนดเงื่อนไขที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยเห็นสมควรให้ต่อไปนี้จำเลยที่1ที่2ที่6ที่8แล้วก็ที่12ถึง24เนี่ย ต้องมีเงื่อนไขเลยว่าห้ามไปกระทำการอะไรก็ตามที่เป็นการดูหมิ่นผู้อื่นยั่วยุปลุกปั่นปลุกระดมทำให้เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในบ้านเมืองอีกนะฮะแล้วก็ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่ศาลอนุญาต
ครับ
ส่วนเจ๋งนี่ก็น่าเครียดเลยวันนี้หลังจากที่ทราบคำสั่ง
ครับ
นะฮะ
ใช่ครับเจ๋งเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นแล้วก็ถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับใช้เวลาอยู่ที่นั่น30
นี่
นาทีนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายไปควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าเป็นผู้ต้องขังคดีการเมืองอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกส่งตัวไปอยู่ที่นี่นะครับ เรือนจำชั่วคราวหลักสี่นะครับส่วนทีมทนายความของทางฝากฝั่งนี้เขาก็เตรียมที่จะยื่นขอประกันตัว
เออ
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ก็ต้องไปหารือกันก่อนว่าจะมีหลักฐานพยานใดเพิ่มเติมหรือไม่ตามข่าวเนี่ยบอกว่า
เออ
อย่างวิญญัติชาติมนตรีเนี่ยบอกว่าอาจจะต้องหาบุคคลในรัฐบาลมารับรองพฤติกรรมของเจ๋งดอกจิกนะฮะอาจจะเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็คือคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
อืม อืม โอ้โหเพราะตัวเองเป็นเลขานุการใช่ไหม
นี่ เพราะเป็นเลขาของคุณฐานิตเทียนทอง
ฐานิตเทียนทองแต่นี่ไม่เอาคุณฐานิตเอาแบบรัฐมนตรีว่าการเลย
ใช่หัวหน้าพรรคเลย
นายกเลยสิผมจริงนะเอานายกเลย
นายกเลยเหรอ
นายกยิ่งลักษณ์หรือถ้าจะให้แบบเจ๋งเป้งจริงๆอะนะ คุณทักษิณเลย
ผม
เอามารับรองพฤติกรรมเนี่ยนะ
เอามารับรองพฤติกรรม
โอ้โห
จะโดนหนักกว่าเดิมเจ๊งจะโดนหนักกว่าเดิมดิ
จริงๆ
เจ๊งจะโดนหนักกว่าเดิมดิ
เอามาทั้งนายกยิ่งลักษณ์ทั้งคุณทักษิณชินวัตรเลย
โอ้โห เอารัฐมนตรีเอานายกมารับรองโอเคได้เอานักโทษมารับรองตัวเอง
ไม่ใช่แต่ว่ามองในแง่หนึ่งก็คือได้ใจเจ๋งอ่ะเจ๋งโอ้โหท่านอุตส่าห์มา
ได้ใจเจ๋งเหรอ
ได้ใจเจ๋งเลยอ่ะ
แล้วถ้าเกิดไม่ได้อะสมมติว่าถ้าเอามาเป็นอะไรเนี่ยมารับรอง
ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้วศาลไม่ให้
ก็ไม่เป็นไร
เสียของเลยนะ
ก็ดีอยู่เปล่า
แต่นี่หมดแล้วนะ หมดแล้วไม่เหลือแล้วนะ
แล้วก็วันนี้นักข่าวก็พยายามจะถามคุณก่อแก้วพิกุลทองคุณก่อแก้วพิกุลทองนะครับคุณวิภูแถลงคุณการุณอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะยังไม่ได้ยกคำร้องนะฮะ
อืม
ยังไม่ได้ยกนะครับเพียงแต่จะไปว่ากันในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ 29
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะ คุณก่อแก้วเนี่ยถ้าฟังศาลตัดสินฟังศาลอ่านแล้วเนี่ย คุณก่อแก้วต้องคิดแล้วนะ เพราะคำพูดของคุณก่อแก้วกับคำพูดของคุณเจ๋งเนี่ย เนื้อหาเนี่ย มันคล้ายกับการปลุกระดมหรือเปล่า
อืม
นะเพียงแต่ว่าคุณเจ๋งพูดต่อ ในที่สาธารณะ
อืมคุณก่อแก้ว
คุณก่อแก้วก็โอ้โหพูดแถลงเลยอ่ะ
พูดหน้ากล้องทีวีเลย
ใช่หน้ากล้องทีวีก็ถือว่าหน้าสาธารณะเหมือนกัน
ใช่
ครับ
นะฮะ
ใช่
แล้วคุณก่อแก้วก็จะมาบอกให้พี่น้องเสื้อแดงลาครอบครัวไว้เลย
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้
เตรียมทำสงคราม มัน ไม่รู้สิถ้าผมเป็นคุณก่อแก้วผมเสียวอ่ะ
แต่ว่าคุณก่อแก้วยังมีเวลาชุดของคุณก่อแก้วเนี่ยนะฮะมีณัฐวุฒิใสเกื้อ เหวงโตจิราการก่อแก้วพิกุลทองการุณโหสกุลวิภูแถลงพัฒนภูไทยภูมิกิตติหรือว่าพิเชษสุขจินดาทองนะฮะ
คนอื่นไม่เท่าไหร่หรอก คุณวิภูแถลงไม่เห็นพูดอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
เพียงแต่พวกนี้อยู่ในชุดที่เป็นสส
แต่คุณก่อแก้วเนี่ยสิ
เดี๋ยวต้องรอดู
ใช่แป๊บเดียวนะฮะ
29 พฤศจิกายนนะฮะ
แป๊บเดียวนะ
ใช่
แล้วตำแหน่งที่เจ๋งดอกจิก ติดตัวไปในเรือนจำด้วยเนี่ยก็คือผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเป็นผู้ช่วยของคุณฐานิตเทียนทองเนี่ยยังไม่หลุดนะ
คือ ครับ
เพราะว่าวันนี้คุณฐานิตออกมาบอกนะครับว่า ถึงแม้ จะต้องติดคุก แต่คดีความเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดก็จะให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเลขานุการต่อไป เนี่ยฮะอาจจะกระทบบ้างในการประสานงานหน้าที่เล็กๆน้อยๆนะฮะ
นี่นะฮะ แล้วกรณีของคุณเจ๋งเนี่ยนะฮะอาจจะ ลากเอาตัวของคุณฐานิตเทียนทองรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยซวยไปด้วยนะฮะเพราะว่าวันนี้คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยนะฮะบอกนะครับว่าคุณฐานิตเองเนี่ยนะฮะ คุณฐานิตเทียนทองเนี่ยไปรับรองพฤติกรรม ของคุณเจ๋ง
อืม
ฉะนั้นอาจจะมีคิวถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะว่าไปรับรองพฤติกรรมเจ๋งได้ยังไงเจ๋งถูกศาลพิจารณาถอนประกันแต่ถ้าศาลไม่ถอนประกันก็แสดงว่าข้อมูลที่มีอยู่มีน้ำหนักนะฮะ นักข่าวก็ถามว่ามีคิวถูกจะอภิปรายเขาเรื่องอะไรคุณนิพิฏฐ์ก็อธิบายให้ฟังคือเจ๋งเนี่ยเป็นจำเลยในคดีก่อการร้ายถูกถอนประกันมีข้อกล่าวหาว่าอาจมีเงื่อนไขก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในประเทศหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทย คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศนะฮะ
ครับ
อืม
รัฐมนตรีไม่รู้เลยแต่ว่าพฤติกรรมของเลขาคุณเป็นยังไงจนกระทั่งถูกถอนประกันแล้วยังไปรับรองอีกแสดงว่ามีความบกพร่องในการกำกับดูแลคนในบังคับบัญชาของตัวเอง
อืม เออ
อืม
แล้วยังไปรับรองพฤติกรรมเขาอีกเพราะพยานที่คุณเจ๋งยื่นมาเนี่ยก็มีคุณฐานิตเทียนทองอยู่ด้วย
ใช่
นะฮะ
อืม
คือจริงๆท่านต้องชิ่ง
ตรงชิงแล้ว
จะหาว่าทิ้งก็ทิ้งท่านต้องชิ่งแล้วเพราะท่านเป็นรัฐมนตรี แล้วไปเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับคุณนิพิษนี่แกแม่นกฎหมายมากคนนี้
โอ้โห
คุณนิพิษเนี่ยอย่าไปเล่นกับแกนะฮะไปเล่นอย่างอื่นกับแกเล่นเรื่องกฎหมายเนี่ยโอ้โห แหลมคมสู้แกไม่ได้
ครับ
เอาละอ่ะเดี๋ยวเรื่องอื่นเราไว้เบรกหน้าแล้วกัน
ครับ
ได้ครับ
นะตอนนี้เราพักกันสักครู่ท่านผู้ชมครับสักครู่ครับ